สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะเลขล้วงไหปิงปองเป็ดเชิญยิ้มกราบหลวงพ่อทองคำสำหรับดาราตลกอาวุโสเป็ดเชิญยิ้มเจ้าของฉายาอาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวดที่ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจนักเสี่ยงโชคเพราะเจ้าตัวมักจะเดินทางไปทำบุญพร้อมกับล้วงไหจับลูกปิงปองแจกโชคให้บรรดาแฟนคลับล่าสุดเป็ดเชิญยิ้มได้โพสต์คลิปทาง ติ๊กต็อก หลังไปกราบหลวงพ่อทองคำในวิหารเจ็ดร้อยกว่าปีที่วัดลาดบูรณะจังหวัดพิษณุโลกโดยระบุข้อความว่าณวัดลาดบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกราบหลวงพ่อทองคำในวิหารเจ็ดร้อยกว่าปีพร้อมกราบหลวงพ่อสำลีลงยันบนหลังมือและฝ่ามือเพื่อสิริมงคลโดยคุณเป็ดเชิญยิ้มได้ล้วงไหลูกปิงปองได้เลขสามตัวคือเจ็ดห้าสามซึ่งคุณเป็ดก็ได้บอกว่าชอบสามกับชอบห้าครับงานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์สาธุกันใหญ่อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ